สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เกาะกลางน้ำรูปหัวใจหนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ หลังจากที่ ผมได้ปาเด็กๆ นักฟุตบอลทีมหนองเล็งทราย FC ของเราได้ไปเปิดประสบการณ์ที่อัน สนามช่างแก้วอะคาเดมี่นะฮะ ที่อันดอยงามครับอำเภอพานจังหวัดเชียงรายมาก็ถือว่าเด็กๆได้เข้าไปร่วมกิจกรรมนะฮะโอ้สนุกสนานกันเลยทีเดียวครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ หนองเล็งทราย FC ของเราได้ไปเปิดหูเปิดตาแล้วก็ไป สร้างเครือข่ายนะฮะเพื่อที่จะต่อยอดในอนาคตครับในอนาคตนี่กิจกรรม G4 ฟุตบอลของเราก็คงจะมีการ สร้างเครือข่ายเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมเย้าเยือนกันนะฮะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับอำเภอแม่ใจเท่ากับว่าตอนนี้นี่หนองเล็งทราย FC ของเราก็ทำหน้าที่เป็น ทูตตัวน้อยนะฮะที่จะได้ไป เชิญชวนให้กับอันสมาชิกที่รักในการเล่นฟุตบอลว่าจะเป็นตั้งอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาอำเภอพานจังหวัดเชียงราย คือมาฮู้จักอำเภอแม่ใจเฮานักขึ้นนะฮะผ่าน เกมกีฬาฟุตบอลนั่นเองครับก็ ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกๆท่านที่สนับสนุนในเรื่องของการเดินทางแล้วก็ สนับสนุนในเรื่องของ ขนมข้าวนะฮะเลี้ยงละออนได้อิ่มอย่างเต็มที่ก็ถือว่าสนุกสนานกันไปครับแล้วก็ หลังจากจบภารกิจในการแข่งฟุตบอลแล้ว เขาก็มีการซ้อมกันตามปกติครับวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ตะวานี่ฮะ เด็กๆก็ได้มีโอกาสไป ทัศนศึกษา กึ่งทัศนศึกษาครับไปแอลตีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายแล้วก็ได้ เรียนรู้ประสบการณ์การ ใจกล้องส่องนกแล้วก็ ดูนกนะในบริเวณ เกาะกล่องดินของอันเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายซึ่งเด็กๆก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเขาที่ได้เห็นนกแบบชัดเจนผ่าน กล้องส่องสองตานะฮะ ก็ สนุกสนานกันไปแหมหนึ่งกิจกรรมช่วงนี้ละออนกับปิดเทอมตัวก็ถือว่าได้มีกิจกรรมให้ สมาชิกทีมหนองเล็งทราย FC ของเราได้ม่วน ได้มาหาประสบการณ์เรียนรู้ใจเวลาว่างให้เป็นประโยชน์กันก็ต้องขอบคุณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายมาณที่นี่ด้วยครับผมโอ้โหมีเลี้ยงขนมละออนแบบอิ่มหมี่พีมันกันเลยทีเดียว ซึ่ง หลายๆท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะบ่หันในคลิปนะซึ่ง G-Folk บ่ได้บันทึกคลิปวิดีโอในกิจกรรมตะวานี่ไว้นะฮะถือว่าเป็น โปรแกรมที่เขาบ่ได้นัดหมายล่วงหน้านะก็คือไปซ้อมฟุตบอลเสร็จปุ๊บมี เหตุ เนี่ยให้เขาได้เข้าไปที่เขตห้ามล่าแล้วก็ได้ไป สัมผัสการ ใจกล้องส่องนก พอดีเลยนะฮะก็เลยบ่ได้บันทึกไว้ แต่เก็บภาพนิ่งไว้ใครสนใจว่าบรรยากาศจะเป็นจะได้ก็ไปติดตามใน Facebook ของ G-Folk ได้ครับ G-Folk Music Sport นะฮะ ก็เป็น Facebook ที่อัพรูป ถ่ายให้กับอันท่านผู้ชมสมาชิกได้ติดตามกันในเฟซนั่นนะฮะรูปภาพสวยๆก็ไปคัดเลือกเอาได้ครับผมนำไปใช้ประโยชน์ได้บ่มีสงวนลิขสิทธิ์ครับผม และตัดนี้ครับเป็นแหมหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่อัน G-Folk ก็ได้ทำร่วมกับอันกรมชลประทานครับช่างเปามอบหมายให้กับอันทาง G-Folk ได้ดูแล รดน้ำต้นไม้แล้วก็ดูแลในเรื่องของระบบน้ำของ เกาะกลางน้ำรูปหัวใจซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะทำเป็นพุทธอุทยานในอนาคต ซึ่ง G-Folk ก็ได้ทำเป็น โรงเรือนเพาะบุญนะฮะสวนสาธารณะ เกาะกลางน้ำรูปสวนสาธารณะพุทธอุทยานนะฮะเกาะกลางน้ำรูปหัวใจหนองเลงทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับโอ้จื่อยาวมากครับ ก็ ภารกิจวันนี้ของ G-Folk ก็นี่ครับเดี๋ยวปามาดูสักหน่อยครับ นี่คือ แปลงดอกไม้นะฮะซึ่ง เป็นแปลงสาธิตทดลองครับบัดเคยได้ปลูกกันเตือนนอกเหนือจากการปลูกผักนะฮะโดยเฉพาะผักบุ้งเพื่อสุขภาพของ G-Folk ก็ปลูกจนชำนาญละนะฮะตอนนี้คิดว่าอยากจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกดอกไม้ เพื่อประดับสร้างความสวยงามให้กับเกาะกลางน้ำรูปหัวใจสักหน่อย ดอก นี่ครับ ดอกคำปูจูบ้านเฮานั่นเองนะฮะดอกดาวเรืองครับ ซึ่งก้าชุดนี้นี่ G-Folk ได้รับอนุเคราะห์จากเปื่อนมาแหมกำหนึ่งครับพอดีเขาเพาะก้าไว้แล้วก็ปลูกบะตันครับ มันแบบมีพื้นที่แล้วก็ ค่อนข้างจะ หาแหล่งน้ำลำบาก นี่ฮะ กามันก็เลยโตใหญ่จะออกดอกอยู่แล้วนะ เนี่ยต้นนี้ มันใกล้จะออกดอกอยู่แล้ว G-Folk ก็เลยเอาลองมาปลูก การปรุงดินก็เลยทำแบบด่วนครับ จริงๆแล้วเขาอยากจะ ทำดินปรุงดินใส่ปุ๋ยให้ดีกว่านี้แต่นี่คือ ปลูกแบบด่วนขุดแบบด่วนนะฮะ ทำอันเดียวดอกไม้มันจะบะตันได้ลงดินกับดอกก้อนก็ออกแค่ก้อนนะเพราะฉะนั้นล็อตนี้ G-Folk ก็เลย อยากจะทำแบบเป็น แปลงทดลองดูก่อนนะฮะ แล้วก็ เอาฟาง มาห่มดินให้มันต้อยนะ จริงๆแล้วเปื่อนแนะนำบอกว่าปลูกแบบนี้ก็ได้เลยนะแบบนี้แล้วก็รดน้ำให้มันทุกวันมันก็จะสามารถ โตแล้วก็อันออกดอกได้นะ แต่ G-Folk จะอยากจะลองเอาใจเฟียง ลบมันดูนะเพื่อเซฟการระเหยของน้ำ ว่ามันจะออกมาเป็นจะได้นะตอนนี้ผมปลูกไปแล้วประมาณ100กว่าต้น แต่เปลือนมันมีประมาณ300กว่าต้นครับ ก็จำเป็นต้องมาขุดดินเพิ่มครับโอ้โหนี่มัน ขุดดินเพิ่ม ภายในวันสองวันนี้ต้องมีหลุมปลูกเพิ่มแล้วนะฮะ ก็เลยต้องมาเร่งขุดดินสักหน่อย อันนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตกัน เนี่ย พื้นที่ตัดนี้ ก่อยๆเนี้ยไปนะฮะไหนๆมีเวลามาดูแลเรื่องรดน้ำต้นไม้แล้วก็มีเวลาว่างๆก็เอาดอกมงดอกไม้อย่างมาปลูกสร้างสีสันไป บ่ได้เครียดครัดนะฮะ ก่อยๆทำนะฮะเพราะฉะนั้นใคร อยากจะมาแอลพอก็บ่ต้องคาดหวังว่ามันจะมีดอกไม้งามได้อย่างรวดเร็วนะเพราะฉะนั้นก่อยๆเนี้ยก่อยๆหันไปนะฮะและนี่ก็คือ น้ำที่เขาใจเปิด ลงไปในคลองไส้ไก่แบบนี้ครับแล้วก็ เขาจะสามารถตักน้ำจากห้องนี้เอามาหดน้ำดอกไม้เขาได้อย่างสบายๆง่ายๆ ก็ถือว่า เป็นการได้ใจประโยชน์จากระบบน้ำที่กรมชลประทานได้มีโครงการ ให้เขาได้ติดตั้งทำไว้นะ นี่ฮะ ช่วงนี้เลยหน้าฝนไปแล้วก็อาศัยจากน้ำในหนองนี่ละมาช่วยดูแลต้นไม้ที่ปลูกบริเวณเกาะกลางน้ำรูปหัวใจ แล้วก็โครงการพัฒนาใน ขั้นตอนต่อไปจะเป็นจะได้นั่นก็อย่าลืมคอยติดตามครับทราบข่าวว่าเดี๋ยวจะมีงบเฟส2มา ปรับภูมิทัศน์ฮื้อแหมก็ คอยติดตามให้กำลังใจกันครับ ต้องขอขอบคุณกรมชลประทานโดยเฉพาะช่างเปาครับผมให้โอกาส G-Folk ได้มามีส่วนร่วม ในการพัฒนาเกาะกลางน้ำรูปหัวใจแล้วก็ขอบคุณท่านนายอำเภอนายพิรัตน์จันทิมาครับ ที่ หางบประมาณมาช่วยพัฒนาอำเภอแม่ใจเฮา เดี๋ยวผมขออนุญาตรดน้ำดอกไม้ให้มันเสร็จเรียบร้อยเหี่ยแสมสักน้อยนะฮะ และเดี๋ยวเฮาก่อย มาติดตามความคืบหน้าของกิจกรรมอื่นๆพ่องนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ